ว้าว เอ้ยเปิดดูเปิดดู ว้านี่ก็สุกแล้วนะคะตัวนี้สุกแล้วออกก่อนจ้า เอาอ้าปากแล้วเอาออกนะคะ ค่ะ ใส่เยอะไปมันเบียดกันจ้า
สัตว์ประหลาด
เอาอ้าปากก็ได้
สัตว์ประหลาดเหรอ
ว้าย กล้องเราโดนอาย
ตายแล้ว ตายไปสองคนแล้ว จะจบลงสักที